ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Mate Shadow Return กันนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง คือ โอ้ยคิดรายการไม่ออก งั้นขอเป็นรายการ Shadow เล่าเรื่องกันนะครับ วันนี้เรามาเล่าเรื่องประวัติของผู้รอดชีวิตในเกม This War of Mine นะครับ ซึ่ง This War of Mine นี่ก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมสูงอยู่นะครับ เป็นเกมที่เกี่ยวกับว่าเราจะเอาชีวิตรอดเนี่ย เราใช้ชีวิตอย่างไรในช่วงสงครามเนี่ย คือเราจะรอดหรือไม่จนกว่าสงครามจะจบนะครับ คือถ้าอธิบายง่ายๆคือเป้าหมายคือเราต้องเอาชีวิตรอดจนกว่าสงครามจะจบนะครับ ตัวละครที่จะเล่าต่อไปนี้ก็คือ ตัวละครที่มีชื่อว่ามาโก้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าคนนี้ก่อนนะครับ คือประวัติเขาคือมาโก้เคยเป็นนักดับเพลิงมาก่อนครับ หลายครั้งเนี่ยเขาก็ช่วยเหลือคนไว้เยอะมาก จนเขาคิดว่าเนี่ยโลกโลกนี้ศัตรูของเขาก็คือไฟนั่นเองครับ มันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวแล้วก็ เกิดขึ้นได้ง่ายมากเรื่องไฟนะครับ ก็คือถ้าหากสับเข้าอะไรเงี้ยก็ทำให้ไฟไหม้ได้นะครับ ถ้าหากเช่นลืมปิดเตาแก๊สลืมอะไรเงี้ยก็ทำให้ไฟไหม้ได้นะครับ คือเขาจำทุกวินาทีที่อยู่ภายในกองไฟได้นะครับ มันก็อยู่ที่ตัวเขาว่าเขาจะเลือกช่วยคนหรือไม่ บางครั้งการตัดสินใจทำให้เขาเจ็บตัวนะครับ ก็คือบางทีช่วยเหลือคนแต่ก็ต้องสูญเสียต้องแลกด้วยความเจ็บปวดนะครับ ก็คือต้องแลกด้วยความเจ็บตัวง่ายๆไม่เจ็บปวดดิ แต่ก็ทำให้เขามีความสุขได้นะครับ ที่ทำให้ช่วยเหลือคนได้ แต่พอในช่วงสงครามนะครับ คือสงครามอ่ะก็ได้ฆ่าหรือได้ผ่านชีวิตผู้คนไปมากมายเลย ในช่วงคือในช่วงนั้นนะสงครามก็มีอยู่ก็คือ คนก็โดนฆ่ากันตายบ้างอะไรบ้างโดยขั้นเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาอีกทีก็คือ เจอเจอเพื่อนบ้านกำลังขโมยของของเขานะครับ แล้วก็ คนที่ขโมยของอ่ะก็คือจะเอามีดอ่ะทำร้ายเขา แต่ว่ามาโก้อ่ะพอรู้ทักษะการต่อสู้บ้าง ก็เลยทำให้รอดมาได้นะครับ แล้วก็ก็ได้ก็ได้หนีไปอยู่อาศัยก็ได้ไปเจอแอนตันนะครับ แล้วก็ตัดสินชีวิตไปด้วยกันก็คืออยู่ร่วมกับแอนตันไปเลยนะครับ ก็คือง่ายๆก็คืออยู่ร่วมอยู่ร่วมกับแอนตันไปเลย ก็อยู่ด้วยกันเพื่อเอาชีวิตรอดไปด้วยกันนะครับ ส่วนตอนจบของเขานะครับ มาโก้ก็ คืองานสุดท้ายเขาก็ หลังจากที่สงครามจบลงก็มาโก้ก็จะยืนหยัดด้วยทำด้วยความดีนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนมาตลอดนะครับ ก็คือในช่วงสงครามเขาก็ได้ช่วยเหลือคนไปมากมายนะครับ แล้วก็ตามหาครอบครัวของเขาจนพบ พวกเขาหลบภัยอยู่ในประเทศที่เป็นมิตร แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ มาโก้รักครอบครัวของเขาพร้อมกับเพื่อนๆที่หลบภัยมาที่โปโกเลนหรือโปโกเลนนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยครับ แล้วก็อยู่กันพร้อมหน้าอีกครั้ง ในตอนนี้ทางสถานีดับเพลิงอ่ะขาดคนงานมากก็คือ ที่มันขาดคนงานก็เพราะว่าคนงานบางคนอ่ะโดนยิงตายบ้างป่วยตายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หายสาบสูญนะครับ ก็คือในที่ทำงานก็มีมาโก้คนเดียวนะครับ ที่ยังอยู่คนเดียว ก็คือมีคนเดียว ตอนนี้ก็ในตำแหน่งหัวหน้าแล้วก็หาหาคนมาเพิ่มมาช่วยทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ในไม่นานก็มีคนมาสมัครจำนวนหนึ่ง เขาก็แบกรับหน้าที่อย่างเต็มที่และไม่คิดเสียดายเวลาเลยนะครับ และสุดท้ายทุกอย่างก็เริ่มเข้าทาง มาโก้ก็ออกไปจากห้องทำงานของตัวเอง ถึงจะเป็นหัวหน้า เขาก็ลุยกับลูกน้องเสมอ เขามองมัน มองไปยังเมืองที่กำลังซ่อมแซมตัวเอง ตอนนี้ก็ห้างร้านต่างๆก็ได้กลับมาเปิดอีกครั้ง โรงพยาบาลก็เช่นกัน อีกทั้งสถานีตำรวจแล้วก็โรงเรียนนะครับ ในตอนนั้นสงครามกำลังปะทุ เขาคิดว่านี่มันจุดจบ แต่ในตอนนี้แสงแห่งความหวังและการเริ่มต้นใหม่ได้ส่องมาถึงแล้ว วันใหม่ที่ดีกว่ากำลังมา หรือมันอาจมาถึงแล้วก็ได้ ก็จบไปแล้วครับสำหรับประวัติมาโก้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไปนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับ หรือก็แชร์กันได้นะครับ ถ้าเป็นกำลังใจให้อีกก็กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับเพียงเท่านี้